ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาหาแผนแรสุดโหดที่หลายคนอาจไม่รู้จักนะครับ มาทำตามกันเลยครับ กดมาที่เอเชียเลยครับ แล้วก็ J2 นะครับ J League 2 แล้วก็ทีมที่ 4 นี้เลยครับ กดตามผมได้เลย มาดูกันครับว่าแผนนี้จะเป็นแผนแบบไหนนะครับ แล้วก็กดมาที่ทีมของเราเลยครับ กดไปที่โค้ดครับ แล้วก็ Change Formation นะครับ แล้วก็ Default ดูครับ นี่ครับ แผนนี้เลยครับ โหดจริงๆ 3-1-4-2 นะครับ ไปดูกันเลยครับว่าโหดสักแค่ไหน มาดูกันครับ ดูครับ แผนนี้จะเน้นต่อบอลแล้วก็ one two เป็นหลักนะครับ บุกในแดนหน้าหรือออกข้างก็ได้นะครับ ริมเส้นก็ได้แบบนี้ครับ นี่ครับไปแล้วครับ นี่คือลูกแรกนะครับ one two สวยๆแบบสวนกลับมานะครับ แผนนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ บุกได้หลายรูปแบบนะครับ เราจะบุกด้านข้างหรือด้านหน้าก็ได้นะครับ มาดูอีกจังหวะหนึ่งครับ นี่ครับ one two ก็ออกซ้ายไปครับ one two 1 2 แล้วก็คืน แล้วก็ one two ไปอีกครับ แล้วก็ยิงได้เลย นี่ครับถ้าเข้าได้สวยเลยลูกนี้ มาดูจังหวะสวนกลับอีกทีนึงครับ ตัดบอลได้แล้วก็มาครับต่อบอลตั้งแต่แบ็คตัวเองเลยครับ ดูครับ 1 2 มาครับริมเส้นแล้ว แล้วก็กระชากลูกนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่น่าจะผ่านแล้วก็ตัดเข้ากลางครับ แล้วเราก็แทงออกด้านโน้นเลย มันจะมีตัววิ่งตลอดนะครับ แผนนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ แผนนี้โหดจริงๆ ถ้าใครอยากให้รีวิวแผนไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่อ่านแล้วก็ทำให้ทุกคนดูนะครับ ดูครับ โหดเกินจนต้องกดยอมแพ้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ